วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำเมนูที่ไม่เคยสอนมาก่อนเลยนะคะ แล้วอร่อยมากๆเลย ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปทำกันเลยครูอันจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างคะ เป็นเครื่องตีเจ็ดลิตรนะคะ เครื่องตีเจ็ดลิตรตัวนี้มันก็จะช่วยทำให้เราตีเค้กได้นุ่มขึ้นคิดออกไหมคะ แล้วตัวต่อไปนั่นก็คือเตาอบ คุณครูอันจะใช้เตาอบตัวนี้นะคะ เป็นเตาอบหกสิบลิตร อันดับแรกเลยนะคะ เราเอาเนย อันนี้เนยเค็มหรือเนยจืด
เนยเค็มค่ะ
ใช้เนยเค็มอ่ะทุกคนหันไปทางไหน นี่ เนยเค็ม ใช้เนยเค็มนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมเห็นไหมอันนี้เราใส่เนยเค็มลงไปแล้วนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมใช่ปะแล้วหลังจากนั้นเราก็เอามาใส่โถโถผสมแล้วเราก็เอามาลงไว้ในนี้ เห็นไหมเห็นไหมใครใครเข้าใจโอ้โหคุณครูอันคุณครูอันบอกว่า คุณครูอันใช้เนยเค็ม คุณครูอันใช้เนยเค็มหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นนอกจากเนยเค็มแล้วใช่ไหม เราก็จะใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขาว นี่น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายขาว สองร้อยยี่สิบกรัมเทลงไป มีคนถามครูอันแน่นอนว่า ครูอันคะ ครูอัน เราจำเป็นต้องใส่น้ำตาลเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เราสามารถลดได้นะ เราสามารถลดได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบหวานทุกคนสามารถลดน้ำตาลได้นะ แล้วหลังจากนั้นเห็นไหมอ่ะ speed เลย นี่
นี่เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งทุกคนค่ะ อันนี้เบอร์หนึ่งนะ ทุกคนค่ะ วิธีการตีนะ ตีแป๊บเดียวทุกคนเห็นไหมตีแป๊บเดียวนะ ตีแป๊บเดียวแล้วก็ปาดโถผสม พอเราทำแบบนี้ลงไปเสร็จปุ๊บแล้วทุกคนค่ะ ใส่ไข่ลงไป เราใช้ไข่สี่ฟองนะ นี่ ลงไปสี่ฟองแบบนี้ค่ะเราปิดเลย speed ประมาณเบอร์สี่นะ ตีส่วนผสม น้ำตาลเนย แล้วก็ไข่ไก่เข้ากันนะ แป๊บเดียว แบบนี้คือได้แล้วทุกคนค่ะ เห็นไหมนี่ อันนี้ส่วนผสมเข้ากันแล้วใช่ไหม หลังจากนั้นเราใส่กลิ่นวานิลา กลิ่นวานิลาเราใส่ไปหนึ่งทับสองช้อนชา แล้วหลังจากนั้นใส่เนยถั่วลงไปหนึ่งร้อยกรัม เห็นไหมทุกคน อ่ะ หอมมากจริงๆ แล้วหลังจากนั้น ตีส่วนผสมให้เข้ากันนี่ หอมเนยถั่ว เออหอมเนยถั่วมาก ทุกคนค่ะตีแป๊บเดียวเห็นไหมตอนนี้เนยถั่วเขาก็เริ่มเป็นแบบว่า นี่ทุกคนไปดูใกล้ๆแล้วนี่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  ปาดถั่วผสมนิดนึงทุกคนเห็นไหมทุกคนแล้วหลังจากนั้น เราก็มาใส่ส่วนผสมของแป้ง ตัวนี้เราจะใส่แป้งอเนกประสงค์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมนี่ลงไปเห็นไหม เห็นไหม ฝั่งนี้เห็นไหม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัม แล้ว เกลือหนึ่งทับสองช้อนชาคือแป้งอเนกประสงค์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมเกลือหนึ่งทับสองช้อนชา แล้วหลังจากนั้นเบกกิ้งโซดาหนึ่งทับสี่ ผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะ ทุกคนเห็นไหมส่วนผสมง่ายมาก มีไม่กี่อย่างแล้ววิธีการนะ เราอย่าไปตีเราจะไปตี เราอย่าไปเปิดเครื่องเลยล่ะมันเต็มหน้าเราละ แล้วก็เปิดต่อ ประมาณเบอร์สี่นะ หอมมากทุกคน น่าจะประมาณเบอร์หกไหม ถ้วยจีบประมาณเบอร์หกเนาะ
แล้วก็ถ้วยจีบกระดาษเราใช้เบอร์นี้
ถ้วยจีบเบอร์หกนะทุกคนนะ
กระดาษ
พอเป็นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะเราก็เอาไปอบนะเห็นไหม เราจะอบไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ไฟบนไฟล่างนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาไฟบนไฟล่างอบประมาณยี่สิบห้านาทีปิดเลยเห็นไหมระหว่างนี้จะมาตีตัวบีบนะทุกคนนะซึ่งตัวนี้เราจะใช้เครื่องตีตัวนี้ก่อนนะแล้วเนยสดเราใช้เนยเค็มเหมือนเดิมใส่ร้อยกรัมลงไป แล้วหลังจากนั้น ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมเห็นไหม ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมคนส่วนผสมให้เข้ากัน นี่ ตีเสร็จปุ๊บนะทุกคนนะเราก็ใส่เนยถั่วสองร้อยสามสิบกรัมทุกคนนี่ ทุกคนนะเห็นไหม นี่เสร็จแล้ว อันนี้คือมีเนยเค็มทุกคนค่ะ เนยเค็มแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งแล้วก็เนยถั่ว นี่ เฮ้ยเราไม่มีเราไม่มีอันนี้เลยอ่ะ นี่ทุกคน ทุกคนนี่นี่ทุกคนเห็นไหม แล้วก็เป็นแบบนี้เห็นไหมนี่น่ากินมาก หอมมากทุกคนค่ะหอมมากแล้วเราก็ตีเนยไว้แบบนี้ใช่ไหมคะ โอ้ น่ากินมาก ต้องคว่ำไหมเชฟ อ่ะ ทุกคนค่ะอันจะบีบให้ดู นี่ก่อนจากกันไป ฝากด้วยนะคะสำหรับใครสนใจที่จะเริ่มต้นทำขนมเมนูนี้อันใช้อุปกรณ์สองตัวหลักๆนะคะตัวที่หนึ่งก็จะเป็นเครื่องตีเจ็ดลิตรตัวนี้นะคะก็สามารถตีขนมได้เนียนมากๆของยี่ห้อ Bake With Aun ตัวที่สองนะคะก็จะเป็นเตาอบนะคะของ บี ดับเบิลยู เอ Bake With Aun เหมือนกันตัวนี้หกสิบลิตรแต่สามารถที่จะทำขนมขายได้นะคะใครสนใจก็อย่าลืมสนับสนุนพวกเรานะคะสำหรับวันนี้อันไปก่อนนะคะ ใครชอบการสอนทำขนมแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย